วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องภัยพิบัติทางธรรมชาติกันนะคะ ภัยพิบัติทางธรรมชาติเนี่ยคือจะเกิดจากธรรมชาติหรือการกระทำของมนุษย์ ซึ่งจะส่งผลต่อชีวิตทรัพย์สินเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมอย่างกว้างขวาง โดยจะแบ่งตามลักษณะการเกิดได้อยู่สองประเภท คือ หนึ่ง ด้านสภาพภูมิอากาศ สอง ภัยธรณีพิบัติภัย อันนี้จะเป็นแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยพิบัติธรรมชาติของทวีปเอเชีย ด้านสภาพภูมิอากาศมีอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ในส่วนของวาตภัยเนี่ยจะเกิดจากพายุหมุนเขตร้อน เกิดจากน้ำทะเลมีอุณหภูมิสูง มีความกดอากาศต่ำในบริเวณใกล้ที่ละติจูดที่ ห้าถึงยี่สิบห้า องศาเหนือและใต้ เมฆเนี่ยจะก่อตัวเป็นพายุ ฝนฟ้าคะนองรวมกับกระแสลม ในส่วนของระดับความแรงก็คือพายุดีเพรสชันจะอยู่ที่ หกสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุโซนร้อนจะอยู่ที่ หกสิบสอง ถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนพายุไต้ฝุ่นเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเลย แนวทางการปฏิบัติตนและการป้องกันภัยนะคะ คือ หนึ่ง ขณะเกิดพายุควรอยู่ในที่พัก ไม่ควรออกไปที่โล่ง สอง ปิดช่องทางลมที่จะเข้าไปทำให้เกิดความเสียหาย สาม ติดตามข่าวสารจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สี่ ตัดกิ่งไม้ที่อาจเป็นอันตราย ห้า ดูแลโครงสร้างบ้านเรือนให้แข็งแรง ในส่วนของอุทกภัยสาเหตุเลยจะมีอยู่สี่หลักๆด้วยกันนะคะ คือ หนึ่ง ฝนตกต่อเนื่องเป็นเวลานาน ไม่สามารถระบายน้ำออกจากพื้นที่ได้ สอง การตัดไม้ทำลายป่าทำให้ไม่มีต้นไม้ช่วยดูดซับน้ำไว้ สาม การระบายน้ำไม่ดี หรือมีสิ่งกีดขวางน้ำ สี่ การละลายของหิมะส่งผลให้น้ำทะเลสูงขึ้นและเกิดการหนุนของทะเล ในส่วนของลักษณะภูมิประเทศที่มีเสี่ยงต่อการเกิดอุทกภัยนะคะ คือ หนึ่ง ในบริเวณที่ราบเนินเขา สอง พื้นที่ราบลุ่มริมแม่น้ำและชายฝั่ง สาม คือบริเวณปากแม่น้ำนั่นเอง อันนี้จะเป็นการยกตัวอย่างการแก้ปัญหาน้ำท่วมของกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะคะ คือเคยประสบปัญหาครั้งใหญ่ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากเลย กรุงโตเกียวเนี่ยจึงมีการสร้างอุโมงค์ยักษ์เพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมอย่างยั่งยืน ในส่วนของภัยแล้งนะคะ คือจะเกิดในช่วงเวลาที่อากาศผิดปกติทำให้ปริมาณน้ำฝนน้อยหรือฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลเป็นระยะเวลานาน ส่งผลให้ขาดแคลนน้ำ สาเหตุที่เกิดจากธรรมชาติคือ หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ สอง การเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำทะเล สาม ภัยธรรมชาติ สี่ ลักษณะดินที่ไม่สามารถอุ้มน้ำไว้ได้ สาเหตุที่เกิดจากมนุษย์นะคะ คือ หนึ่ง การทำลายชั้นโอโซน สอง จำนวนประชากรเพิ่มมากขึ้น สาม การตัดไม้ทำลายป่า ต้นน้ำทำให้มีต้นไม้คอยดูดซับน้ำ สี่ การบริหารจัดการน้ำไม่มีประสิทธิภาพ ห้า แหล่งกักเก็บน้ำนั้นมีน้อย แนวทางในการปฏิบัติตนและการป้องกันภัยนะคะ คือ หนึ่ง วางแผนใช้น้ำอย่างประหยัด สอง ไม่ตัดไม้ทำลายป่า สาม สร้างแหล่งกักเก็บน้ำ สี่ ติดตามข่าวสารจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ห้า ทำฝนเทียมเพื่อแก้ปัญหาขาดแคลนน้ำจืด อันนี้จะเป็นส่วนของไฟป่านะคะ คือเป็นภัยที่เกิดในฤดูร้อนและฤดูแล้งมีอุณหภูมิสูง อากาศเนี่ยจะแห้ง สภาพป่าที่แห้งก็คือจะทำให้ไฟนั้นติดง่ายแล้วก็ลุกลามเป็นบริเวณกว้างเลยทีเดียว ในส่วนที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ คือ หนึ่ง ฟ้าผ่าในฤดูแล้ง สอง กิ่งไม้เสียดสีกัน สาม ภูเขาไฟปะทุ สี่ ปฏิกิริยาเคมีดินพรุน ในส่วนที่เกิดจากมนุษย์นั้นเนี่ย ก็คือ หนึ่ง การจุดไฟเก็บเห็ดและการหาของป่า สอง การเผาไร่ สาม และการขัดแย้งผลประโยชน์ ในส่วนของการเตรียมการรับมือนะคะ คือเราจะจัดตั้งหน่วยงานเฝ้าระวังไฟป่า และก็เตรียมอุปกรณ์ดับไฟสำหรับชุมชน แล้วก็มีการทำแนวกันไฟรอบชุมชนค่ะ ประเทศไทยเนี่ยได้นำเทคโนโลยีดาวเทียมมาใช้ในการป้องกันไฟป่า และได้พัฒนาระบบแผนที่ที่มีความเสี่ยงการเกิดไฟป่าอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้หน่วยงานในพื้นที่เนี่ยสามารถใช้ประกอบวางแผนการจัดการเชื้อไฟและการจัดการทำแนวกันไฟได้ ในส่วนของธรณีพิบัติภัยเนี่ยมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อันที่หนึ่งคือแผ่นดินไหว จะเกิดจากการเคลื่อนตัวของแผ่นโครงสร้างทางธรณีวิทยา ทำให้เกิดการสั่นสะเทือน จนเกิดให้ก่อความเสียหายแก่ชีวิตบ้านเรือน สาเหตุจากการเคลื่อนตัวของรอยเลื่อนบริเวณเปลือกโลก คือการสั่นสะเทือนของภูเขาไฟปะทุ การเกิดแผ่นดินไหวนะคะ คือจะเกิดมาจากการเคลื่อนตัวของแผ่นธรณีที่แยกออกจากกัน ไม่ว่าจะเป็นการเฉือนกัน หรือแผ่นธรณีเคลื่อนเข้าหากันนั่นเอง แนวทางในการปฏิบัติตนและการป้องกันภัยนะคะ คือ หนึ่ง หากเราอยู่ในอาคารเนี่ยให้เรารีบมุดลงใต้โต๊ะที่แข็งแรงเลย สอง จัดเตรียมยารักษาโรคไว้ให้พร้อม สาม หากอยู่ใกล้ประตูเนี่ยควรรีบออกมาสู่ที่โล่ง สี่ ติดตามข่าวสารจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ห้า ตรวจสอบอาคารบ้านเรือนให้แข็งแรง อันนี้จะเป็นเหตุการณ์ภูเขาไฟปะทุ ซึ่งเกิดจากการปะทุของหินหนืด หลอมเหลว และแก๊สจากใต้เปลือกโลก ความรุนแรงเนี่ยจะขึ้นอยู่กับแรงดันที่ปะทุออกมา สาเหตุเลยก็คือจะเป็นหินหนืดเนี่ยที่อยู่ใต้เปลือกโลกเกิดการเคลื่อนตัวทำให้มีแรงดันโดยจะปะทุและแทรกขึ้นมาตามรอยแยก หรือปะทุออกมาจากปล่องภูเขาไฟ แนวรอยต่อของเปลือกโลกคือจะมีโอกาสที่เกิดภูเขาไฟมากที่สุด อันนี้จะเป็นรูปภาพนะคะ คือมีการไหลพุ่งเข้ามาจะมีแก๊สต่างๆปล่อยออกมา ในส่วนของเตือนภัยก่อนภูเขาไฟระเบิดนะคะ หนึ่ง คือสุนัขหรือสัตว์เลื้อยคลานบางชนิดตกใจ สอง ภูเขาพ่นควันและมีแก๊สมากขึ้น สาม ภูเขาไฟสั่นสะเทือนและส่งพลังเสียงออกมามากกว่าปกติ ในส่วนของสึนามิ สึนามิเนี่ยเป็นคลื่นขนาดใหญ่ที่เคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วและทรงพลังอย่างมาก เมื่ออยู่ในทะเลเนี่ยคลื่นจะไม่สูงมาก แต่จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงเมื่อเข้าหาฝั่งคลื่นจะมีความสูงได้ถึง สามสิบ เมตร จึงมีพลังทำลายล้างอย่างมหาศาล อันนี้จะเป็นการเกิดสึนามินะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับระบบเตือนภัยของคลื่นสึนามิ ก็คือจะมีศูนย์เตือนภัย แล้วก็สถานีรับสัญญาณทั้งภาคพื้นดิน แล้วก็ใต้น้ำเลยค่ะ ต่อไปในส่วนของดินถล่มจะเป็นการเคลื่อนที่ของดินหรือหินตามบริเวณพื้นที่ลาดชันที่เป็นภูเขาหรือเนินเขา เนื่องจากแรงดูดโลกอาจเคลื่อนหลุดออกมาได้หรือพังทลายลงมาได้ สาเหตุก็คือ หนึ่ง ฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน สอง สภาพภูมิประเทศเป็นหุบเขาและมีความลาดชันมาก สาม ถนนตัดผ่านภูเขา สี่ การตัดไม้ทำลายป่า ห้า การสร้างสาธารณูปโภคต่างๆ หก การใช้ที่ดินไม่เหมาะสม เราจะใช้หญ้าแฝกเนี่ยมาแก้ปัญหาในการชะล้างพังทลายของดินนะคะ คือหญ้าแฝกเนี่ยมีระบบรากที่แข็งแรงอย่างลึกลงไปในแนวดิ่ง เมื่อนำมาปลูกตามแนวระดับขวางความลาดเทของพื้นเนี่ยจะแตกหน่อเจริญเติบโตชิดกัน ช่วยกั้นขวางแล้วก็ชะลอความเร็ว แล้วก็ลดความรุนแรงจากการไหลของน้ำค่ะ อันนี้จะเป็นการจัดการภัยพิบัติมีกระบวนการแบ่งออกเป็นสามช่วงเลย หนึ่ง คือจะเป็นช่วงเตรียมความพร้อม แล้วก็จะมีการเกิดภัยพิบัติ สอง ก็คือจะเป็นการจัดการในภาวะฉุกเฉิน สาม ก็คือจะเป็นการฟื้นฟูบูรณะ ต่อไปก็คือจะเป็นการป้องกันและบรรเทาค่ะ อ่ะ ต่อของเราขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ